ท่านมึงว่ะตอเดี๋ยวเราไปฟัง,งขอบคุณนะครับเต่างๆนะน้ำลักนะครับอันไหนที่น้ำเริ่มอะไก็ที่นี้เขาช่วยเหลือไปแล้วนะครับอันนี้ก็เลยมีการเพื่ออันนี้ส่วนเส้นทางหลักนะเมื่อสถานการเปิดไหล่ขี้คลายเนี่ยแล้วยังจุดสีเกียนตอนนี้เลยนวัตยบริหาสั่นลงน,นะครับอันที่สองเนี่ยที่ท่านกองสัพโดยได้และพูดถึงนะเออ่ เราก็จำเป็นจต้องรอควบควนจะตกเขอว่าแนวภูเขาจะอยู่ด้านใต้ที่พนมชานะครับหลักๆก็คือรุ่นน้ำน้ำมูลนะครับส่วนน่านนี้ก็คือไรทั้งวันตลอดนะครับรวมๆนิดหนึ่งแล้วก็มาลัษณ์สลายจะถล่มอย่างน้อยสิบล้านล้านน้ำมูลนะครับทีนี้ลับน้ำหลักๆอันนี้เป็นการเราจะทางน้ำซึ่งกันหนึ่งกันเกี่ยวกับสีนี่ล้นติ่นประมาณเมตรแปดถึงเก้านะครับส่วนสองเกินสองสาม หนึ่งสองสามหกหกนาพี่ชอบไปเป็บานนั่นใลูกชายคนนี้เหรอครับเยดังเลยเมยดังสตัวกัข้าหนามโลหสวยครับ รถยกสูงได้ป่ะไม่

คร,ครับที่ได้รับรายงานจากท่านรองผู้ว่าจังหวัดศรีสะเกดนะครับสาการน้าในจังหวัดศรีสะเกดก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับก็ต้องย้านะครับว่าในการดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับตั้งแต่เรื่องการชีวิตนะครับแล้วก็การ,การิทานทธาภิเษกก็ให้จังหวัดอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนนะครับอ,อย่าให้ร้อนนะครับให้ใหใหใหดำรงชีวิตอยู่ได้แล้วก็สามารถ สัญจรหลายๆเส้นทางที่เราได้รับรายงานนะครับก็ยังไม่สามารถจะใช้รถผ่านไปได้นะครับต้องต้องใช้เรือหรือรถยกสูงบางเส้นทางครับบางเส้นทางรถยกสูงก็ใช้ไม่ได้อย่างเส้นทางที่จะไปยังชุมน้อยเนี่ยนะครับที่ตรงนี้นะครับก็ทางจังหวัดทางอำเภอทางองค์การบริหารสมบูร์นะครับก็ได้จัดงานเรือเนี่ยเพื่อป้องกันทางสายในส่วนเรือมา ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยที่ที่ได้รับรายงานจากท่านนายกอบตอท่านกำนันเนี่ยมีพี่น้องประชาชนเนี่ยที่เดินทางเนี่ยใช้เส้นทางเนี่ยนะครับเป็นหลักคันก็พยายามอำนวยความสะดวกให้ได้มากที่สุดนะครับ